แล้วผมผมนายบัณฑิต สิงห์โต ชฟสามห้าจะมาต่อ นิวติกลมหนึ่งครับ
โทษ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 
ไปเลยหยุดก่อน
ตอนนี้ไปอะไร
เออ
อะไร
ไม่เสียไปเลย
มึงจะเขียน มันก็อย่างงี้เขียน นี่มาข้อนี้ข้อนี้ใช่ไหมข้อนี้ออกมานี่แค่นั้นเอง
แล้วก็นี่
นี่แล้วนี่ข้อสองเส้นก็นี่ไงก็นี่ก็สองเส้นนี่
ไม่ได้อ่ะ
นี่ก็สายผิดเฟรมแล้วก็นี้มึงต่อผิดแล้วนี่
อะไร
นี่
อะไร
Y กับ P เนี่ยมันต้องเข้านี่เว้ย ดู นี่อันนี้คือ Y ใช่ไหม
เออ
Y เส้นนี้
ใช่
ต้อง A A คือนี้
นี่คือนี้
A คือตรงนี้ คือตรงนี้มันต้องมาเข้านี่เว้ย เข้าใจปะ
อืม
มึงค่อยเอาอันเนี้ย นี่คืออะไร
ออกไปที
เออ P P เอา P ลองเอาเนี้ยออกใส่นี่มึงลองต่อดูก็ได้ถ้ามึงถ้ามึงคิดว่ามันถูกอะลองต่อดูก่อน
สลับกันอะไรนี่
เออลองสลับสายสลับสายเอานี้ใส่นี้ใส่
มันก็ไม่มีเขียนบอกว่าอย่างนี้มีแค่อันนี้อย่างเดียว
นอนแค่ต้นนอนแค่แล้วไงไปทำดี ต้น ทำดี
บ่เป็นจังหวะ
ไปหนึ่งไหม
สอนกูดูสั่น
ของวีรภาพไปอยู่ไง
ตอนแรกมันไม่มี
แล้วน่ะ
ต้องเปลี่ยน
มีรูปหลุดด้วยเนาะตั้นเนาะมีรูปหลุดด้วย
อืม
จริงด้วยด้วย
ต้องหาสายยาวๆ
นี่มันก็ถอยออก
กี่โมงวะ
เยอะเลย
เที่ยงคืนใช่ไหมมีเขาไหม
ไม่เหลือเลย
พวกไอ้ลิเออพวกไอ้ลิทำสีอย่างง้อเป็นไง
ว่า
เอ้ยมึงเลือกสายเที่ยอะไรมึงเนี่ย เลือกสายเหี้ยมากกูบอกเลย
นี่นี่ต้องเอาอันนี้หนีออกอันเนี้ยก็ต้องเอาอันนี้ออก
มึงเลือกสายเหี้ยมากบอกเลยฟิล์ม บอกเลยมึงเลือกสายเหี้ยมาก
สัตว์เอ้ย
เนี่ยมันมันจะนานเพราะว่ามึงเลือกสายเขียนเนี่ย นี่ ใช่ไหม
ใช่
ลองดูที่นี่ไอ้สายไหม
ใช่ ลอง ดู ไอ้วะ
อ่า
โอ้แม่งเอ้ยเหี้ย ใช้สายผิดไอ้สัตว์เอ้ย
เรื่องเรื่องเรื่องคือแบบทีมันมันเกียร์ทับกูปะวะ กูมา
โอ้ ไอ้เหี้ย กูต้องใช้สายผิดใช้สายผิดใช้สายผิด ชีวิตชีวิตกูนี่
เอ็ม เอ็มขอลองได้ไหม
อะ
ลองสอบได้ไหม
ลองสอบ
ใช่
คือ
ผมจะสอบก่อน
ตอนนี้กูก็ยังไม่ได้สอบเลย
ต้องสอบก็ได้
แล้วเอาเนื้อใหม่
ใช่
ก็ไอ้เหี้ยเราเก็บใจหาย
เฟรมไหมคะราคาน้องสอบอีกแล้วน้องอันนี้มันเดียวกันน้อง
อะ
มาน้ำกันน้องอันนี้